สวัสดีครับ จากร้านโย่งออฟโรดครับผม วันนี้มาอยู่ที่ร้านด้านในนะครับ เป็นร้านโย่งสาขา2หรือ P&X ยางยนต์นะครับจำหน่ายยาง รถยนต์ตอนนี้มาดูยักษ์เหลือง ตั้งศูนย์ล้ออยู่ครับตอนนี้ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะมียาง เป็นยางออฟโรดครับส่วนใหญ่ อันนี้ Ford Ranger ครับยก 7 นิ้วครับ โช้ค Profender ก้อนรองขนาด หนาเลยครับตัวนี้โช้คปรับ8 Profender ชุดยกเป็นของยูนิคอนนะครับ ยูนิคอนครับ สวยงามมุมเป๊ะ ปีกนกบนก็ยูนิคอนโช้คอัพเป็น OEM 2.5 ครับ ตัวนี้หล่อเลยครับตัวนี้หล่อหล่อมากเลย รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Ford Ranger ครับนี่3480ครับ วันนี้ใครโชคดีก็ว่ากันไป ชุดยก ยางก็อย่างดีครับล้อเวล บรรยากาศยางครับผม เป็นยางแนวออฟโรดนะครับผม BF Cooper ครับ 285 75 16 Cooper ครับ 2875 16นะครับผม 315 75 16นี้ 305 55 20ครับ บรรยากาศภายในร้าน ก็จะมีสปริงอีมูนะครับ ปีกนก Profender โช้ค Profender แล้วมีล้อแม็ก ปีกนก Profender ก็มีครับล้อแม็กโช้ค OEM ขอบคุณมากครับ